ถ้าถูกตามล่ามีวิธีหลบหนียังไงล่ะฮะ ถ้าถูกตามล่าก็หนีไปนอกโลกเลยแล้วกันฮะ ออกอวกาศไปเลย เราจะได้ไม่ต้องเจอใครไปเจอมนุษย์ต่างดาวแทนแล้วกัน
หลบหนีอะครับ เอ่อ ไม่หลบได้ไหมผมขอ ขอแบบยอมให้ล่าแบบเท่ๆดีกว่า นั่งแบบ ถ้าจะยิงก็คือก็คือนั่งเลยแล้วบอกว่า ยิงฉันเลย ฉันอยู่ตรงนี้
ถ้าผมถูกตามล่าจะมีวิธีการหลบหนียังไงอะฮะ ก็คงจะเป็นเอ่อก็วิ่งอะฮะ <chuckles> วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็หลบนู่นหลบนี่ทีฮะ
ถ้าถูกตามล่านะครับจะเตรียมพวกอาวุธไว้ก่อนนะครับแล้วก็พยายามหาเพื่อนเราไปคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องจะมีพวกพ้องครับนี่คือสำคัญเลย
หลบหนีเหรอคะคงไม่หลบหนีค่ะ คงเข้าไปถามเขาเลยว่ามีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ว้าว
จะได้จบๆไปเลยไม่ต้องตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวโหสุดยอดมากเลยนะคะ
ไม่หนีได้ไหมอ่ะ
โอ้ ทำไม
ชนชนได้ไหมอ่ะ
โอ้จะพุ่งชนเลยไม่ยอมหนีด้วย
ก็ไม่ชอบวิ่งหนีอะไรอะครับ
เราคิดว่าถ้าสมมุติว่าเกิดเขาบุกมาทำร้ายเราเราจะมีวิธีการต่อสู้ยังไง
สู้เท่าที่เท่าที่เต็มที่แล้วกัน
ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยกำลังถูกตามล่า ตามล่าอยู่เลยนะ คุณจะมีวิธีการหลบหนียังไงคะ
ก็ จ้างบริการดส่วนตัวค่ะ
ว้าว
แล้วก็ไปอยู่ที่แบบปลอดภัยมี การดูแลอย่างดีค่ะ
คิดว่าควรต้องมีบอดี้การ์ดสักกี่คนตัวขนาดเราเนี่ยผู้หญิงตัวเล็กๆสองคนแล้วไซส์ต้องประมาณไหนคะควรจะต้องแบบว่า
ๆสองคนก็พอค่ะ
สูงล่ำหรือว่าหล่อก่อนเลยอย่างแรก
ก็ เก่งอะค่ะ
อ๋อเอาให้เก่งไว้ก่อน หน้าตาไม่เกี่ยงขอให้ปกป้องเราได้ก็พอแล้วนะคะ